ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลนะครับ พันธบัตรออมทรัพย์นะครับที่จัดจำหน่ายไปจบเรียบร้อยแล้วนะครับของภาคประชาชนนะครับในอีก 2 วันนะ18 19เนี่ยจะเป็นเหลือภาค นิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรนะครับคราวนี้ นะเรามาคำนวณอัตราดอกเบี้ยนะครับพันธบัตร กันดีกว่านะแม้จะผ่านไปแล้วนะไม่สามารถที่กลับไปซื้อได้แล้วนะครับแต่เราก็อยากจะรู้ใช่ไหมว่าจะซื้อ 300,000 นะครับ กับพันธบัตรอายุ 10 ปีอัตราดอกเบี้ย 3.4% เนี่ยนะครับมันจะได้ดอกเท่าไหร่นะครับแล้วก็ใครจะได้บ้างนะครับเดี๋ยว เรามาติดตามกันดอกเบี้ยเนี่ยนะครับมันจะได้ 102,000 บาทนะครับตามที่จั่วหัวไว้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวคลิปนี้มามีคำตอบกันครับ พันธบัตรออมทรัพย์บน Wallet สบม.ของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณ 2567 นะครับครั้งที่ 1 นะครับสำหรับแอปเป๋าตังนะครับ วงเงิน 10,000 ล้านบาทนะครับแอปเป๋าตังจองซื้อได้ 2 รุ่นเลยนะครับเฉพาะบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะครับโดยรุ่น 5 ปีนะครับอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 3% ต่อปีและรุ่นอายุ 10 ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 3.4% ต่อปีจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนลงทุนเริ่มต้น 100 บาทสูงสุดไม่เกิน 50 ล้านบาทนะครับลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 19 มีนาคม 67 นะครับสำหรับแอปเป๋าตังนะ แล้วก็สำหรับ ธนาคารทั่วไปนะครับธนาคารทั่วไปธนาคาร กรุงไทยอย่างเงี้ยนะครับก็สำหรับประชาชนนะครับวงเงิน 25,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็สำหรับนิติบุคคลวงเงิน 5,000 ล้านบาทสำหรับประชาชนทั่วไปเหมือนกันเลยนะครับ2รุ่นนี้เหมือนกันแค่แยกแพลตฟอร์มในการจองซื้อแค่นั้นเอง สำหรับ ธนาคารเนี่ยนะครับมันเป็นการจองซื้อวันที่ 11 ถึง 13 มีนาคม 67 นะครับไม่จำกัดวงเงินสูงสุดนะครับแต่การจัดสรรจะเป็นรูปแบบของ small lot first นะครับเดี๋ยวเรามาอธิบายคำว่า small lot first กันท้ายคลิปนะครับไม่ต้องกังวลนะส่วนนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรนะครับวงเงินอยู่ที่ 5,000 ล้านบาทนะครับรุ่นอายุ 10 ปีอัตราดอกเบี้ยจะน้อยกว่าประชาชนทั่วไปคือ 3% เท่านั้นเองนะครับไม่งงนะมันแยกกันนะครับไม่งงนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรมีการจัดสรรแบบ first come first serve นะครับมาก่อนได้สิทธิ์ก่อนนั่นเองนะครับจะคนละแบบกับประชาชนทั่วไปนะ นะครับซื้อพันธบัตร 300,000 อายุ 10 ปีอัตราดอกเบี้ยจะให้นะครับอัตราดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนนะครับเรามาไล่กันเลยดีกว่านะ10 ปีเดือนที่ 1 ถึง 3 นะครับเงินต้น 300,000 ดอกเบี้ยนะครับ 3.4% จำนวนดอกเบี้ยที่ได้รับ 1,515 บาท 7 สตางค์ เดือนที่ 4-6 นะครับ ดอกเบี้ย 3.4% จำนวนวัน 91 วัน ดอกเบี้ยที่รับ 2,543 บาท 1 สตางค์ เดือนที่ 7-9 นะครับ อัตราดอกเบี้ย 3.4% จำนวนวัน 92 วัน ดอกเบี้ยที่รับ 2,570 บาท 96 สตางค์ เดือนที่ 10-12 นะครับ จำนวนวัน 92 วัน ดอกเบี้ยที่รับ 2,570 บาท 96 สตางค์ นะครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะ รวมนะครับ อัตราดอกเบี้ย 10 ปีคือ 102,000 บาทนะครับ ดอกเบี้ยหักภาษีจ่ายนะครับ 12,000 บาทหัก 15% หัก 15,300 บาทก็ครับ ก็เหลือ 86,700 บาท อัตราภาษีที่ถูกหักในจ่ายก็สามารถไปยื่นขอคืนได้นะครับ ปกติเนี่ยมันจะยื่นขอคืนทุกๆสิ้นปีนะครับ เพราะว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันจะให้ทุกๆปีอยู่แล้วให้ทุกๆ3เดือนอยู่แล้ว แล้วก็สิ้นปีแล้วก็รวมไปนะครับ ไปขอคืนอัตราดอกเบี้ยที่หักในที่จ่ายณวันที่จ่ายอัตราดอกเบี้ยนะครับ นะแต่นี้ผมรวมให้นะรวมมาให้เพื่อสรุปรวมนะครับ สรุปเงินต้น 300,000 ดอกเบี้ย 86,700 บาท เป็น 386,700 บาทนั่นเองนะครับ ก่อนจากกันนะครับ แนะนำความรู้เกี่ยวกับการลงทุนกันเล็กน้อยนะครับ การลงทุนมีหลากหลายประเภทนะครับ ตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงความเสี่ยงสูงนะครับ ความเสี่ยงต่ำผลตอบแทน อัตราผลตอบแทนก็จะต่ำลงนะครับ จะน้อยไม่เยอะ แต่ถ้าความเสี่ยงสูงขึ้น อัตราผลตอบแทนที่ทำได้มันก็สูงตามเหมือนกันนะครับ อาจจะได้ผลตอบแทนถึง 18% เลยก็ได้นะครับ บางทีบางที่นะครับ บางจุดการลงทุนนะครับ บางตัวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับที่ให้ลงทุน 1นะครับตราสารหนี้หรือการลงทุนระยะสั้น ตราสารหนี้เนี่ยจะออกนะครับไม่เกินประมาณ1ปีนะครับไม่เกินปีหนึ่งให้อัตราผลตอบแทนอยู่โดยประมาณคือ 2-5% นะครับจะเป็นตราสารหนี้ที่อัตราผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากนะครับเล็กน้อยดีกว่าเงินฝากประจำเล็กน้อยนะครับประโยชน์ของตราสารหนี้คือ 1 ความเสี่ยงต่ำปลอดภัยเงินต้นไม่หายแน่นอน แล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นตราสารหนี้ของรัฐบาลนะครับมันก็จะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นการลงทุนนะเป็นการฝึกซ้อมการลงทุนในระดับหนึ่งนะครับ แต่แน่นอนแหละว่าตราสารหนี้เนี่ยระยะสั้นแม้จะไม่ถึงปี แต่ก็มีสภาพคล่องที่ค่อนข้างต่ำนะ จะใช้เวลาขายนะครับ นานนะถ้าเกิดแบบเราไม่อยากจะรอให้ครบปีจะขายเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะหาคนซื้อยากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในหากภาวะเงินเฟ้อสูงอัตราผลตอบแทนที่แท้จริงก็จะลดลงนะ มูลค่าก็จะน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เรื่องความผันผวนของอัตราดอกเบี้ย หากอัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้นตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าลดลงนะถ้าดอกเบี้ยต่ำตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองนะครับเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้พันธบัตรรัฐบาลเป็นรูปแบบการลงทุนตราสารหนี้ชนิดหนึ่งที่เป็นการลงทุนระยะยาวขึ้นก็คือมากกว่า1ปีแน่นอน แล้วก็แน่นอนหลักความเสี่ยงเนี่ยต่ำเช่นเดียวกันนะครับแต่อัตราการขายเนี่ยอาจจะสภาพคล่องอาจจะต่ำนิดหนึ่งนะ เหมาะสำหรับการลงทุนที่ต้องการลงทุนแบบปลอดภัยนะครับต้องการลงทุนมากกว่า1ปีขึ้นไปแล้วก็ เป็นลงทุนความเสี่ยงที่ต่ำมากอัตราผลตอบแทนโดยประมาณจะอยู่ที่ 3-4% ก็พอจะหาได้นะครับต่อมานะครับหุ้นนะหุ้นเป็นอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาแล้วนะครับหุ้นกู้เนี่ยไม่ใช่หุ้นกู้หุ้นนะครับผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาซึ่งจะเป็นการลงทุนในกิจการละนะครับต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะถ้าเกิดเราพูดถึงในเรื่องของการลงทุนในหุ้นหรือการลงทุนในกิจการจริงๆนะครับเราก็ต้องหาความรู้แต่ผลตอบแทนเนี่ยสามารถได้ถึงนะครับ 8-18% ก็สามารถทำได้ในบางกิจการนะครับ มีความผันผวนสูงเหมือนกันนะครับเพราะถ้าบางกิจการเนี่ยผลตอบแทน 3% แค่นั้นก็มีนะบางกิจการผลตอบแทน 10% ก็มีบางผลตอบแทนผลตอบแทน 5% 8% ก็มีนะครับมันก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีนะครับเลือกลงทุนได้อิสระนะดูว่ากิจการนั้นเขาทำอะไรนะครับแล้วก็ มีความผันผวนสูงอย่างที่บอกไว้ราคาหุ้นมีปัจจัยหลากหลายอย่างนะครับในการ ทำให้หุ้นขึ้นหุ้นลงเพราะฉะนั้นมันต้องเลือกนะครับเฟ้นหุ้นแข็งแกร่งหุ้นเติบโตนะครับหุ้นที่ฟื้นตัวเร็วแล้วก็หุ้นในช่วงเวลานั้นมันก็เลยต้องอาศัยความรู้นิดหนึ่งนะความเสี่ยงเนี่ยระดับความเสี่ยงเนี่ยอันดับระดับสูงเหมือนกัน นะครับ ต่อมานะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อาจจะเป็นลงทุนแบบ ปล่อยเช่านะครับ หรือลงทุนแล้วรีโนเวทขายนะครับก็สามารถทำได้สามารถให้ผลตอบแทนสูงเทียบเท่ากับหุ้นเลยก็ได้นะครับถือไว้นะถ้าเลือกดีๆ เลือกอสังหาริมทรัพย์ในโซนทำเลที่ดีเนี่ยถือไว้ก็มีอัตราผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นนะอย่างเช่นเราปล่อยเช่าเนี่ยมันได้ผลตอบแทนระดับหนึ่งแล้วและถ้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มัน work มันดีในแต่ละปีเนี่ยอัตราที่ดินมันจะขยับขึ้นเท่ากับว่ามูลค่าที่เราลงทุนไปมันจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยทั้งที่ได้รับตัวค่าเช่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขายนะขายก็ได้กำไรดีนะครับแต่แค่ว่าในส่วนของความเสี่ยงมันต้องใช้เงินทุนมากในการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับเป็นหลังๆเนี่ยนะครับมันต้องใช้เงินทุนเป็นเงินก้อนเยอะแล้วก็ การขายเนี่ยไม่ใช่ขายง่ายๆนะมันไม่ใช่แบบขายวันสองวันแล้วจะได้อะไรเงี้ยมันต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งและถ้าอยู่ในทำเลที่ไม่ดีอาจจะขายไม่ได้ภายใน 6-7 เดือนก็มีมาแล้วนะครับ